น้องๆกล้องนี้เป็นไงนะคะ
น่ารักค่ะ
เออ
ไม่ช้าเลย
อืม
โดยเฉพาะเจ้าตุ้ยเจ้าตุ้ยเนี่ยแบบว่า ยังไม่เรียกเลยก็คือมาให้เห็นที่หน้าเซตแล้วน่ารักมากทั้งหกคนเลย
เลิศ
แข่งกันมาหน้าเซต
สวัสดีค่ะ GMMTV Live House ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
อยู่ในกอง Tempo the Series ครับ
เอออุ้ยทานแบบทานข้าวแบบถาดหลุม
ถูกต้องแบบว่ายังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่
อืมเอสวัสดีค่ะ วิลลี่สวัสดีค่ะ
คุณไม่เห็นกล้องเหรอใช่คนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเห็นมีเลยแกล้งกันปะเนี่ย
ไม่ อ๋อ ได้ได้
อ๋อวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการน้องเอ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาบุกกองเทมโปอ่าบทบาทในเรื่องนี้เป็นยังไง
เป็นคนไม่เอาไหนคนหนึ่งอยู่ดีก็ได้มาทำงานในบริษัท entertainment
พูดเหมือนวันแถลงข่าวเลยนะไม่เอา
อ้าว ก็ให้เขารู้แค่นั้น ให้เขารู้แค่ใน pilot พอ
อ๋อ
ใช่ ถึงแม้ว่าเรื่องจริงมันจะต่างจากนั้นเยอะ อุ้ย
เฮ้ย
วันนี้คิวเก้าแต่ว่าห้องอะไรจ๊ะ
เออ
คิวสุดท้ายของบ้านวงแล้ว แล้วเดี๋ยวจากนี้เราก็จะปิดโลนี้แล้วก็ไปถ่ายโลอื่นต่อ
อ่ารับบทคู่กับวิลเลียมเป็นไงบ้าง
ตอบไปนี้นะ
เอ้ย
ให้น้องตอบก่อนดีกว่า
ก็ดีใจมาก
รับบทคู่กับเอส
ได้ได้ร่วมงานพีเอสนะครับ
อ่า
ดีใจมากๆเลย มีความ professional มาก
เลยเหรอ
เล่นเล่นเก่งมาก
แล้ว character วิลเลียมเป็นยังไงนะคะ ประมาณไหนนะคะ
แบบนิ่งๆ
เข้าตัวจริง
ใช่ ก็เลยเล่นยาก
เอาแต่แกบอกมันง่ายนี่
เรียกแกเลย
เอ้ยทำไมอ่ะเรียกแกไม่ได้เลยเหรอบางทีก็เรียกไงบางทีก็เรียกสรรพยาสรรพนามเหมือนในซีรีส์ไง
อ๋อ แก
เออ ก็แค่แต่ว่าพี่แก
แกแก
แล้วแล้วเรียกอะไรอีกถ้าไม่เรียกพี่กับแก
ก็เรียกพี่
ใช่เปล่า
ใช่
เอาปกติเห็นเรียกตัวเองนะเนี่ย
โอ้โหอันนี้หนักเลย
โอ้โห ก็จะมีสองคนนี้ค่ะที่แบบตั้งใจอ่านบท
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่กอง Tempo the Series นะครับหรือว่า
อ่า
Heart That Skips a Beat
วันนี้
ครับผม
ความเป็นไรแค่ต้องเอาออกไปก่อนนะ
ตอนพอวันนี้
แล้ว
เฮ้ยจำไม่ได้เหรอ
ออกเร็วจังเลย เป็นยังไงการแบบพลิกบทบาทจากการเป็นศิลปินมาเป็นนักแสดงอ่า
ก็มันก็มีความยากของมัน
ใช่
character เป็นทั้งสองคนเป็นไงคะ
ผมค่อนข้างแตกต่างจากตัวจริงเยอะ
เออ
หน้ามือเป็นหลังมือเลยด้วย
ส่วนของผมนี่ก็ต่างอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าพี่นัทอาจจะประมาณแบบสมมติตัวจริงเป็นหลังมือเนี่ยอาจจะประมาณแบบวันนี้ประมาณสันมือ
ไม่แต่ตอนตุ้ยเล่นแล้วผมเห็นเป็นอีกคนจริงๆนะ
เฮ้ย
เขาเล่นดีนะครับ
เอาผมแต่งตัวอีกแบบ
เวลาเข้าซีนแล้วแบบน้ำเสียงโทนเสียงอะไรเวลาเขาพูดมันจะแบบ
นี่
ไม่ใช่ตุ้ย
แล้วแล้วถ้าเสียงตุ้ยเป็นไง
ก็จะแบบสูงๆพูดเร็วๆรัวๆพูดไม่หยุดแต่ว่าในเรื่องมันจะแบบมีความคามลง
นี่คือเอ่อห้องลับของกอง ThamePo นี่เราที่นี่ถิ่นผม ช่วงแรกๆของกองผมผมหลับบ่อย ผมก็เลยมาอยู่ตรงนี้
แล้วตอนนี้หลับอยู่หรือเปล่าคะ
ป่าครับกำลังอ่านบทอยู่เลย
อ๋อ ความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเน่
ฉันพร้อมเป็นคนที่เธอรักเรื่องวันนั้นกับวันนี้เรื่องคนนั้นกับคนนี้เชื่อหรือเปล่าที่ไม่เหมือนเก่า
พระเอกตัวจริงนี่ตัวจริงหรือเปล่า
ตัวจริงหรือเปล่าอันนี้ตัวจริงครับตัวจริงเสียงจริงเพลงนี้ตอนนี้ก็กำลัง
อ่าตัวจริงแล้วนะ
feedback ค่อนข้างดีครับเพราะว่าแฟนๆก็เมนมาเยอะเหมือนกันว่า ไม่คิดว่า LYKN จะมาแนวนี้
อ่า
เพราะก่อนหน้านี้เราปล่อยเพลงฉ่ำไปแล้วมันค่อนข้างเป็นเพลงแบบหูแตกเลย
อ่ะ
พอมาเวอร์ชั่นเพลงช้าก็แบบไม่ได้ช้าแบบแอบรักไม่ทำให้ใครตายเป็นเวอร์ชันช้าแบบ
ที่ยังเต้นได
ฟัง ที่ยังเต้นได้ฟังง่ายอะไรอย่างนี้
้อ่า เพลงนี้มันเหมาะกับช่วงบรรยากาศหน้าฝนแบบนี้ไหมคะเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกตัวจริงเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับผม เป็นพระเอกตัวจริงครับ
เออ
สวัสดีครับ
แล้วพี่พิยดาน่ารักไหมคะ
น่ารักมากครับผม
อ๋อ
ก็
จากใจเลยเนาะ
ก่อนเล่นก็ ผมก็เขินไปหนึ่งกลุ่ม
เออ
เขินเล็กน้อยเล็กน้อย
คือวันนี้ค่ะพี่ตั้งใจมาหาตุ้ยเลยเพราะตอนเนี้ย
อุ้ยเอาดี
ตุ้ยอ่ะเป็นแบบคนที่ดังมากในตอนนี้ก็คือ
ๆโอ้โห
จากใน TikTok เนี่ย ตุ้ยน็อกน็อก มันเป็นไวรัลใน TikTok มากเป็นมีมเยอะมากเรื่องราวเป็นไงคะน้องตุ้ย
โอ้โห ตายแล้ว ก็ต้องขอบคุณพี่ณนนท์ด้วยนะครับที่มีเพลงน็อกน็อกขึ้นมา
อนุญาตให้ใช้เพลง
อนุญาตให้ LYKN มา cover นะครับเราก็ดีใจที่ทุกคนชอบท่อนนั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นท่อนหนึ่งในท่อนที่เราชอบเหมือนกันเพราะว่าท่อนนั้นก็เป็น ad-lib ที่เราคิดเองอะไรเงี้ยหมายถึงว่าใช่เหมือนเหมือนตอนนั้นน่ะเรียนร้องเพลงอยู่แล้วเขาก็บอกว่าตุ้ยลองไปคิดมาซิมันเป็นท่อน
จริงเหรอนึกว่าแบบว่า
breakdown อะไรต้องต้องเรียนรู้มาจากคุณณนนท์กลพัฒน์อีกทีหนึ่ง
อ๋อต้องขอบคุณพี่ณนนท์นะคะ รอบ keyword ค่ะ
หยุดค่ะ
สำโรงค่ะ
สำโรงหนึ่งในสถานีจอดและเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย
สำโรงมีความโดดเด่นและมีมาอย่างช้านานในประเทศไทย ทุกคนล้วนมาที่สำโรง ขับผ่านสำโรง หรือเดินเที่ยวเล่นที่สำโรง
พักอาศัยที่สำโรงและเชื่อว่าเป็นสถานที่แหล่งไปได้แล้วครับ
จบก่อนเร็วมาจบก่อนเร็ว
ฝากฝากไว้ให้คิดนะคะเจ็บกว่าการจากลาคือถอยออกมาและเหยียบตะปูที่สำโรงค่ะ
ครับทุกคนก็ฝากติดตาม Tempo Heart That Skips a Beat นะครับ พวกเราก็ถ่ายทำกันไปได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับว่าเอ่อเรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วก็นักแสดงแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ต้องชอบแน่นอนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เออแต่แอบดูฟังเมื่อกี้แอบเครียดๆนะคะแอบกังวลนะคะน้องเอส
ใช่ก็เอ่อ เดี๋ยวมันจะมี location ที่เราอ่ะถ่ายแล้วแบบมันจะเป็น location ที่ค่อนข้างตึงเครียด
อืม
แล้วมันใกล้ถึง location นั้นแล้ว มีซีนอารมณ์เยอะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ่ายติดกันแบบ
อืม
สองวันติดสามวันติดอะไรเงี้ยครับ คุยกันว่าแบบเออเดี๋ยวผมต้องทำการบ้านซีนไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะได้พร้อมในการถ่ายทำครับ
โอเคสู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย